สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทดสอบรอยร้าวของใบจักรเรือกันนะครับผมในการทดสอบนี้ก็คือเราจะใช้โดยการทำ PT นะครับในการทำ PT โดยมันจะมีสเปรย์การทำ PT เนี้ยมันมีทั้งหมด3สีนะครับซึ่งจะมีสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีขาวนะครับสีแดงเนี่ยเราก็จะฉีดเข้าไปเพื่อที่ให้มันซึมเข้าไปนะครับในกรณีที่มีรอยร้าวแล้วเราก็มันจะได้แดงออกมานะครับ ส่วนวิธีทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเริ่มต้นอันดับแรกนะครับเราก็ฉีดสีแดงตามทั่วๆขอบใบจักรนะครับซึ่งเราจะฉีดเข้าไปแล้วแต่ขนาดของใบจักรนะถ้าใหญ่มากเราก็จะฉีดเข้าไปกว้างนะครับอันนี้ก็ฉีดประมาณ2นิ้ว3นิ้วก็โดยประมาณนะครับส่วนใหญ่ใบจักรที่มันร้าวมันก็จะร้าวไปปลายนะครับนี่เราก็ฉีดสีแดงเข้าไปเลยนะครับฉีดไปเลยนะครับฉีดสีแดงนะครับเป็นการทำ PT นะครับอันนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งก่อนในการทำ PT ตรวจสอบแนวเชื่อมนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่รู้ว่าการตรวจรอยร้าวใบจักรทำยังไงแล้วตรวจแนวเชื่อมทำยังไงโดยการใช้ PT สำหรับหลายๆท่านที่จะไปสมัคร QC หรือ QA ต่างๆนะครับเราก็ต้องรู้ในส่วนตรงนี้ไว้นะครับเพราะว่ามันหนีไม่พ้นในการตรวจสอบโดยการใช้โดยการทำ PT นะครับผม หลังจากที่เราฉีดสีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ7นาทีนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาสีฟ้ามาเพื่อ cleaning ล้างออกนะครับเราก็จะเอาสีฟ้าฉีดใส่ผ้านะครับเพราะว่าโดยตามจริงแล้วเขาจะไม่ให้ฉีดใส่ชิ้นงานที่เราทาสีแดงไปนะครับเพื่อที่ มันจะได้เห็นผลที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราฉีดล้างไปเลยมันก็จะทำ มันทำให้สีแดงมันออกหมดนะครับมันก็เลยอาจจะไม่รู้ในกรณีที่มีรอยร้าวรอยแตกมีรอยรั่วอะไรต่างๆนะครับ เราก็ต้องฉีดใส่ผ้านะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไปเอาสีขาวนะครับสีขาวนี่เราก็จะฉีดไปเลยนะครับก่อนที่เราจะฉีดเราก็เขย่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับเราก็เขย่าเข้าไปเพื่อที่จะ มันจะได้ไม่เป็นผงนะครับเราก็ฉีดไปให้ทั่วนะครับขอบตามขอบที่เราฉีดสีแดงไปนะครับ เราฉีดไปเลยนะครับ
เราก็ฉีดสีขาวให้ทั่วนะครับตามที่เราพ่นสีแดงไว้นะครับเราก็ฉีดไปเลยนะครับฉีดให้ทั่วๆเลยครับ แต่กรณีที่อันนี้ข้อควรระวังนะครับเราไม่ควรฉีดจี้แบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นเนี่ยนะครับเป็นจะน้ำเยิ้มๆนะครับมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับจากที่เคยทำมานะเราก็จะฉีดฟุ้งๆหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ต้องไกลมากนะครับนี่หลังจากที่เราฉีดแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราจะรู้ได้ไงในกรณีที่ว่ามันจะมีรอยร้าวรอยรั่วนะครับมันจะทำยังไงอันนี้ถ้าเป็นใบจักรก็จะเป็นรอยร้าวนะครับถ้าเป็นรอยร้าวเนี่ยมันก็จะถ้ามันมีรอยร้าวนะ สีแดงที่เราฉีดเข้าไปอ่ะมันก็จะซึมเข้าไปแล้วพอเราฉีดสีขาวมันจะดูดออกมามันก็จะเป็นรอยร้าวขีดอย่างนี้เลยถ้ามันร้าวนะครับมันจะขีดอย่างนี้เลยนะครับแต่นี้มันใบจักรใบนี้คือมันไม่มีนะมันไม่มีแล้วเราก็เลยไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่ามันร้าวมันแตกมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะอันนี้จะเป็น เป็นจุดๆอย่างนี้มันก็จากการใช้งานนะแต่ว่าไอ้จุดแบบเนี้ยถ้าเป็นใบจักรมันก็ไม่ส่งผลอะไรนะครับที่น่ากลัวจริงๆก็คือรอยร้าวนะครับรอยร้าวตรงปลายนะครับ ก็ที่เราต้องกลัวที่เราต้องมาทดสอบตอนนี้ก็คือที่เขาอยากรู้ว่าใบจักรของเขาเนี่ยมันมีรอยร้าวไหมจากการใช้งานเนี่ยถ้าเขาใช้ต่อไปแล้วมันจะหลุดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับการทำ PT ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งในการตรวจสอบแนวเชื่อมนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ